เหงียนยังดิ้นไม่หยุด ลั่นร่างกายไม่เอื้ออำนวย ถ้าทีมเตรียมร่างกายดีๆ ชิงแชมป์เอเชีย 2023 จบสวยกว่านี้แน่ เอเชียนเกม ทีมมีโอกาสไปถึงรอบรอง ล่าสุดสื่อของ Vietnam ได้รายงานว่าหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam สร้างประวัติศาสตร์คว้าอันดับที่ 4 ของศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย AVC 2023 มาครองเป็นครั้งแรก ล่าสุดทีม Vietnam ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศ Vietnam เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ทานทิทานทุยหรือโฟทีกัปตันทีมชาติ Vietnam ไม่ได้บินกลับพร้อมกับทีม แต่ได้บินตรงไปยังญี่ปุ่น เพื่อเข้าร่วมทีม PFU Blue Cat สโมสรในวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ของญี่ปุ่น ขณะที่ตัวแทนของสหพันธ์วอลเลย์บอล Vietnam ได้แสดงความยินดีกับทีมที่ประสบความสำเร็จ ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลและ Motivation Group ต่างตัดสินใจมอบเงินรางวัลฝั่งละ 100 ล้านดอง Vietnam ประมาณ 147,625.34 บาท เพื่อส่งเสริมและจูงใจผู้เล่น ขณะที่โค้ชเหงียนตวนเกียรติเปิดเผยสำหรับโปรแกรมต่อไป ว่าทีมมีเวลา 2 สัปดาห์ในการเตรียมตัวก่อนแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ครั้งที่ 19 เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม โดย Vietnam อยู่กลุ่มเดียวกับเนปาลและเกาหลีใต้ ความฟิตของเราไม่ดีเท่าที่คาดในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2023 ถ้าเราเตรียมตัวให้ดีปัญหานี้ก็จะดีขึ้น อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเหตุสุดวิสัยเนื่องจากการแข่งขันเกิดขึ้นติดต่อกัน ในระยะเวลาอันสั้น ทีมไม่สามารถสะสมความแข็งแกร่งได้มากนัก ไม่อย่างนั้นผลงานของทีมอาจจะดีขึ้นก็ได้ ทานทิทานทุยกัปตันทีมชาติ Vietnam จะเข้าร่วมทีมในวันที่ 18 กันยายน การมีอยู่ของโฟทีและสิ่งที่แสดงให้เห็นในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2023 เป็นปัจจัยสำหรับทีม Vietnam ในการตั้งเป้าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีในเอเชียนเกม เราพยายามที่จะได้รับอันดับที่ดีที่สุดในรอบแรก เป้าหมายของทีมคือการผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ด้วยรูปแบบทัวร์นาเมนต์ถ้าเราเล่นอย่างมีสมาธิและเพิ่มโชคเข้ามาอีกหน่อย เราก็อาจจะไปได้ถึงรอบรอง โดยสำหรับวอลเลย์บอลในกีฬาเอเชียนเกมจะคัดเอา 2 ทีมที่ดีที่สุดของกลุ่มเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยอันดับที่ 1-2 ของกลุ่ม C จะไปอยู่ร่วมกับกลุ่มกับทีมอันดับ 1-2 จากกลุ่ม B ไทยไต้หวันมองโกเลีย และจะคัดเอาทีมอันดับ 1-2 ของกลุ่มเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายต่อไป โดยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แค่ชุด2ของจีนกับญี่ปุ่นยังแพ้เลย ฝันกลางวันอีกแล้วนะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เพราะแบบนี้ไง ทีมที่เก่งจะมีนักกีฬาทดแทนกันได้ 14 คนทั้งทีม แต่ถ้าทีมไหนเก่งแค่คนเดียว ก็จะเป็นแบบ Vietnam ญี่ปุ่นกับจีนนักกีฬาระดับเดียวกัน แบ่งได้ 2 ชุดเลย ไทยได้ 1 ชุด Vietnam มีแค่ 4T คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอดูในเอเชียนเกมเลย ว่าจะเก่งสมคำร่ำลือไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เตรียมตัวเตรียมทีมให้ดีครับ เพราะครั้งนี้ไม่ง่ายแน่ เพราะทั้งเกาหลีและญี่ปุ่น เขาไม่กล้าประมาททีม Vietnam แล้ว โอกาสมีเสมอสำหรับความตั้งใจและทุ่มเท ดังเช่นทีม Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อ้างเวลาเตรียมทีมเยอะกว่าชาติอื่นละ รวมตัวกันทั้งทีมชาติสโมสร สปอร์ตเซตเตอร์วันก็แทบจะชุดเดียวกัน ถ้าร่างกายไม่พร้อมก็เพราะนักกีฬาของคุณเอง ไม่ก็วิทยาศาสตร์การกีฬาด้อยเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทั้งทีมพึ่งนักกีฬาตัวหลักคนเดียว ห้ามเจ็บห้ามป่วย ห้ามล้าห้ามฟอร์มตก ไปได้แค่นี้ก็มาไกลมากแล้ว ถ้าเกาหลีฟิตร่างกายแข็งแรงกว่านี้ Vietnam ไม่ผ่านเกาหลีหรอกครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าโมมากนักทำให้ได้ก่อน แก้ตัวไปเรื่อย เห็นพูดแบบนี้ทุกครั้งที่แพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่คิดว่ามันเกี่ยวกับสมาธินักกีฬามากกว่าหรอ Vietnam บทจะหลุดก็หลุดหลายแต้มเลย เห็นแบบนี้บ่อยเพราะสมาธิยังไม่นิ่งพอ ประสบการณ์ยังต้องเก็บอีกเยอะมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าญี่ปุ่นไม่ลาก 5 เซตมา 2 แมตช์ก่อนหน้า ชิงทองแดงก็ไม่น่าจะ 3-2 แน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่ที่แพ้แล้วตกรอบรองไป 3-0 คือจีนชุด B C D นะ ชุดเดียวกับที่ไทยชนะ แล้วได้แชมป์มาอ่ะ วาวุ่นเลย โดยค่าชุด B C D ทั้งที่ตัวเองก็แพ้ทีมเดียวกันเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อุตส่าห์พัก 4T เพื่อไปเจอจีนเป็นไง ยับเลย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนอิจฉาหนักช็อกวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ 8.4 ล้าน ฉลองแชมป์เอเชีย ขณะที่ทีมบ้านเกิด Vietnam ได้เงินรางวัลรวม 150,000 บาท โดยหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ในศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย 2023 มาครองได้สำเร็จ และเป็นการคว้าแชมป์ในสมัยที่ 3 ของพวกเธอ ล่าสุดสื่อดังของ Vietnam ได้รายงานว่า นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย ทั้ง 14 คน ได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ คนละ 600,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด 8.4 ล้านบาท ขณะที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จะได้เงินรางวัล 30% และเจ้าหน้าที่ทีมโค้ชจะได้รับอีก 20% ซึ่งเป็นเงินรางวัลคนละส่วนกับนักกีฬา นอกจากนี้ยังมีเงินอัดฉีดจากผู้สนับสนุนอีก 2 ล้านบาทด้วย รายงานดังกล่าวทำให้มีแฟนๆวอลเลย์บอล Vietnam เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า Vietnam ให้รางวัลทั้งทีม 100 ล้านดองประมาณ 148,717 บาท ดังนั้นอย่าเทียบกับประเทศไทย มันคุ้มค่าแล้วที่แพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกคุณถึงเทียบ Vietnam กับประเทศไทยไม่ได้ มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สหพันธ์วอลเลย์บอล Vietnam มอบรางวัลรวม 100 ล้านดอง เมื่อทีมติดท็อป 4 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ปีนี้มาแรงเกิน เล่นอย่างต่อเนื่องในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ แต่สมาคมไม่สามารถหาผู้สนับสนุนหลักได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ดังนั้นทุกครั้งที่เขาไปที่สนาม เขาเล่นแข็งแกร่งขึ้น 200% เพื่อประโยชน์ของประเทศแต่ยังเพื่อผลประโยชน์ของเขาเอง เขาก็มีแรงจูงใจเพียงพอ โดยโปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคือการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน ที่ประเทศโปแลนด์ โดยตบสาวไทยอยู่กลุ่ม 4 ร่วมกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าโอลิมปิกเกม รวมถึงอิตาลี แชมป์ VNL 2022 เยอรมนี โปแลนด์ โคลัมเบีย เกาหลีใต้และสโลวีเนีย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ผู้ชนะควรได้ 1.5 ล้านรองก็ควรได้ 600,000 สาวยุ่นได้ 300,000 อันดับ 4 ได้แค่นี้ก็น่าจะเหมาะสมแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เงียนเขามาได้แค่นี้ก็อย่าหวังชนะไทยยากหน่อยนะ ชาตินี้จะชนะไทยได้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ที่ 1 กับที่ 4 มันก็ต่างกันอยู่แล้วจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวลาเวียดแข่งเจอทีมไหนก็ควรจะเต็มที่นะอย่าออมแรง มัวรอล้างตากับทีมไทยอยู่นั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยได้เงินอัดฉีดนะเวียด มันคนละส่วนกับเงินรางวัล ได้แชมป์สปอนเซอร์ก็อัดฉีดให้ แต่ก็เห็นใจเวียดนะ พัฒนาฝีมือขึ้นเยอะ น่าจะมีคนมองเห็นและจ่ายอัดฉีดให้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากได้เยอะก็ต้องแข่งให้ได้แชมป์นะจ๊ะ ไทยชนะสปอนเซอร์ในไทยเขาก็ให้เพิ่มนอกเหนือจากรางวัล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องๆ Vietnam ก็พัฒนาขึ้นเยอะสู้ๆนะจ๊ะ อย่าน้อยใจเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงๆ เวียดเก่งนะ ถ้าได้รับการพัฒนาและถ้าเครื่องไม้เครื่องมือในการซ้อมเขาดี เขาก็ไปได้ไกล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงๆ แล้วสมควรที่จะได้รับมากกว่านี้แต่เพียงเท่านี้นับว่าสุดยอดแล้ว กับผลงานที่ได้รับให้กับประเทศชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิดแง่ลบก็ขี้อิจฉาคิดแง่ดีก็น้อยเนื้อต่ำใจคิดแบบสายกลางก็เป็นตัวอย่างให้ประเทศตัวเองดูไงมาคว้าแชมป์ได้เมื่อไหร่ก็อย่าใจต่ำกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากีฬาแห่งชาติคือฟุตบอลชายมันไม่ได้มีกระแสอะไรเลยของ Vietnam ได้แค่นั้นก็ถูกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ควรมีสปอนเซอร์เพราะเงินรางวัลสำหรับนักกีฬามันสำคัญมากค่าดำรงชีวิตครอบครัวหยาดเหงื่ออีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนไทยก็ไม่เยอะหรอกแต่พอพัฒนาสปอนเซอร์ก็มางบก็มาเอง Vietnam ตอนนี้ก็น่าจะเหมือนไทยเหมือนเมื่อก่อนสู้ๆนะจ๊ะรุ่นนี้แหละจะเป็นรุ่นบุกเบิกวงการวอลเลย์บอล Vietnam เหมือนกลุ่มรุ่น7เซียนไทยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขึ้นระดับท็อปโลกให้ได้เดี๋ยวเหงียนก็อุดหนุนเข้าเพิ่มเองสู้ๆนะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคือคนละประเทศอาจก็ต้องอยู่ที่ทุกภาคส่วนว่าเขาเห็นความสำคัญหรือไม่นักกีฬาไทยโชคดีที่ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญและร่วมกันสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นแชมป์กับเข้ารอบคัดเลือกมันต่างกันเอามาเทียบได้ไงจ๊ะเหงียน 150,000 ก็หรูแล้วตัวเองไม่ได้เป็นแชมป์นะจ๊ะหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ